สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำไข่เจียวลาบวุ้นเส้นนะครับ งงนะเด้ เมนูนี้มีได้ยังไง เป็นอีกหนึ่งรสชาติหนึ่งนะครับ ของไข่เจียวนำมาผสมกับลาบ น่า ไม่เลี่ยนเลยนะครับ ลองทำกันดูครับ เริ่มด้วยซอยหอมแดงก่อนนะครับ ซอยผักชีฝรั่งต้นหอมนะครับ วุ้นเส้นสดห้าร้อยกรัมนะครับ นำมาซอยให้เขาถี่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ ไข่ไก่วันนี้สี่ฟองนะครับ ตอกออกมาเลยครับ ใส่หมูสับหนึ่งร้อยกรัมครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย พริกไทยเล็กน้อยครับ น้ำปลา หอมแดงครับ ผักที่เราซอยไว้เอาลงไปเลยครับ บีบมะนาวลงไป ตัดเลี่ยนครับ อ่า แล้วก็เริ่มตีเลยครับ เทน้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็เอาไข่ของเราลงไปเลยครับ ใช้ไฟเบานะครับ ให้เขาเซตตัวดีก่อนนะครับ แล้วเชฟก็ขยี้ขยี้ให้มันสุกทั่วถึงกันเลยนะครับ นี่ครับ พลิกอย่างนี้เลยครับ ไข่ของเราก็จะสุกทั่วถึงแล้วก็จะออกมาหนานุ่มนะครับ กลับไข่เลยครับ โอ้โห เหลืองหอมน่ากินมากครับตอนนี้
เราไม่ต้องถ่ายแล้วตอนนี้ ลุงขอเล่นได้ไหม
แห้งกรอบน่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับนำตักขึ้นมาใส่จานปุ๊บยังไม่จบครับ โรยพริกป่น ข้าวคั่วแล้วก็บีบมะนาวลงไปอีกครับ โอ้โห แซ่บสะใจอีกแล้วครับ น่ากินมากครับ อีกหนึ่งมิติของไข่เจียวครับ ใครยังไม่เคยทำกิน ลองทำกินกันดูครับ ดูโอ้ย หนาๆอย่างนี้เลยครับ ทำง่ายมากๆเลย ว้าว